สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปหวย เซียน หนองคาย ล่างอย่างเดียว ตะกี้ในน้ำข้นพ่นพิสัยเนาะบันเซียนหนองคายล่างอย่างเดียวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วยผู้ใดเข้ามากอะขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะได้นำสิ่งดีๆได้นำแนวทางแล้วก็ มาให้ท่านผู้ชมในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินดูเพื่อความบันเทิงคนที่ชอบตัวเลขเนาะค่ะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเจ้านั้นเจ้านี่แน่พิจารณา ทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะขึ้นอยู่กับดวงชะตาบุญวาสนาเจ้าของเนาะค่ะดวงมีเป๊ะเลยเนาะค่ะเนาะถ้าดวงบ่มีซื้อค่าผีก็บ่ถูกเจ๊แดงซื้อลอตเตอรี่ร้อยใบงวดที่แล้วยังบ่ถูกหน้าถูกหลังเนาะค่ะเนาะแล้วก็บนล่างก็ไม่ถูกเนาะค่ะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเอาบุญวาสนาของเฮาถ้ามันสิซื้อถูกนะซื้อ สอง สามตัว ก็ถูกค่ะถ้าบ่ถูกซื้อไปหลายเท่าใดแฮ่งเสียหลายค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาดีๆเงินอยู่ในกระเป๋าเฮา บ่ได้เว้าให้เชื่อผู้ใดทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ เนาะก็เบิ่ง แล้วก็พิจารณาในความคิดของเรานี่แหละ เนาะ ในความคิดของเฮาเฮาก็พิจารณาเอา บ่มีไผสามารถยังรู้ได้ค่ะมีแต่ความคาดคะเน สูตรเคยถูกก็อาจจะถูกเนาะค่ะ สูตรบ่ถูกก็อาจสิถูกเนาะค่ะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้น ต่างคนต่างมีสูตรเป็นของตัวเองมีสูตรเป็นของตัวเองเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ส่วนมากเข้าวิ่งตัวเดียวเข้าวิ่งสองตัวเข้าจังซี่เฮาก็รับไว้พิจารณาวิ่งเงินล้านก็ ถูกมาทุกงวดก็ลงไปแล้วเนาะค่ะจับคู่แม่กัลยาก็จับคู่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะหนึ่งหกหก หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเอาเว้าหลายไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ เซียนหนองคายยังไงความจริงก็คือความจริงเนาะค่ะเนาะ มันสองสูตรสูตรหนึ่งก็ซื้อค้นพ้นวิสัยสูตรหนึ่งก็ซื้อเซียนหนองคาย อ่ะ หนีความจริงไปบ่พ้นเซียนหนองคายสูตรล่างอย่างเดียวค่ะ เนาะค่ะ เซียนหนองคายสูตรล่างอย่างเดียว เปลี่ยนไปเท่าใดก็ กลับมาคือเก่าความจริง พื้นฐาน เซียนหนองคาย คือพื้นฐานเฮานี่ล่ะ มัน พื้นฐานเรายังไงก็ เป็นอย่างนั้นเนาะค่ะเนาะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงได้ชั่วคราวอีกหน่อยก็รู้เหมือนกันเหมือนกับพืชเรานี่แหละเฮาคนอีสาน เว้าไทยได้บ่โดนหรอกค่ะ ก็กระตกมาอีสานเหมือนเดิมเนาะ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวค่ะ เด่นค่ะ เด่น ปาดเจ้าคือเขียนจั่งซี้เจ๊แดงติ นี่คือตัวเด่นน่ะเนาะให้เขียนน่ะเด้อ ฮะ แปดหยัง แต่ก่อนเขียนบ่เป็นจั่งซี้ดิ เพิ่นไว้ว่าให้มันจอดกันเลขแปดนะ ให้หัวจอดกัน นะ แต่ก่อนจะเขียนจั่งซี้เจ๊แดงเนาะ เพิ่นว่าให้หัวมันจอดกันนะ เอา เขียนจั่งใดก็เลขแปดคือเก่าล่ะค่ะเอาไป มีตัวกันนำเด้ค่ะ กัน กันหลุด ค่ะ มีตัวกัน แล้วก็ แปด เก้า คือตัวกันค่ะ ค่ะ แปดสาม แปดศูนย์ แปดเจ็ด อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ เพื่อกันลืมเนาะ นะคะ แปดนะคะ นี่คือตัวเด่น นี่คือตัวกัน เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรคือในหน้าจอนะคะ ครีมแคลเซียมยาสายตา สิบสอง ออยพัดนะคะสิบสอง ออยพัดแล้วก็แคลเซียมแคหมักอาหารเสริมบำรุงกระดูกแก้ปวดเกาปวดกระดูกลดบวมของเกานะคะ แล้วก็ครีมกลางวันกลางคืนกลางคืนกลางวันสบู่มีสบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำเนาะค่ะหน้าหมองคล้ำหน้าสว่าง ท่านใดท่านใจเนาะค่ะเนาะ ก็ทักมาเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเย็นซุ่มซ่ำตกตั้งหัวเว้น สามสี่ ทุ่มนะคะ ว้ายประมาณนั้นล่ะบัดนี้ตกแห้งเด้อ ตกแห้งประมาณสักพักบ่ถึงชั่วโมงดอกประมาณสามสิบนาทีเนาะ มันก็หยุดบัดนี้ตื่นขึ้นมาอีกตีสองตีสาม ตกลงมาอีกโอ้ยซุ่มซ่ำน้ำหงให้หน้า น้ำหงให้หน้าว่านเขาไว้ได้สิพออาทิตย์ละล่ะก็สิขึ้นวันนี้ล่ะตอนนั้นว่าได้ขึ้นแดดยังเผาอยู่ น่าจะขึ้นนะถึกฝนนะเนาะ ก็ ซุ่มซ่ำกันทั้งในฝนตกแน่ค่ะ อยู่ที่ตำบลวงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนี่ตกเมื่อคืนนี่นะคืนวันที่ คืนวันที่ห้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่หกมา มื้อนี้วันแรกหน้าขวัญบ่ ฮะแม่ค้าลอตเตอรี่ มื้อนี้วันแรกหน้าขวัญอยู่บ่ ไปแล้วบ่ ก็ได้ยินเสียงแวบแวบแวบ อยู่ทางนอกเว้าบ่ได้ยินค่ะท่านผู้ชมเอาสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สั่งของมาใหม่ทุกวัน เพิ่นบอกว่า นะคะเม็ดสีนี้กินสองเม็ด สองเม็ดหลังอาหารนะคะสองเม็ดหลังอาหาร จะเช้าจะเที่ยงจะค่ำก็ได้ค่ะนะหรือก่อนนอนก็ได้เนาะ แต่หลังอาหารนะคะเนาะ เนาะ หลังอาหารเม็ดสวยใสอย่างนี้ นะคะ โอ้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  แล้วก็ แคลเซียม แคลเซียมก็สองเม็ดหลังอาหารเช้าทันทีนะคะแคลเซียมหลังอาหารเช้าทันทีเนาะนี่เนาะหลังอาหารเช้าทันทีอะไรครับ
ปอเปียะตื่นมาปอเปียะปอเปียะนอนอยู่นานปอเปียะตื่นมาปอเปียะไม่เยี่ยวแหมตอนปอเปียะนอน
เหรอเออเก่งมากครับ มีเยี่ยวไหมเนี่ย เยี่ยวไหมไม่เยี่ยวนะเพิ่งตื่นนอนเอาท่านผู้ชมอย่าถือสาเพราะว่า อยู่แบบบ้านๆนี่แหละค่ะแต่เรานี่เสนอแนวทางมาให้ท่านผู้ชมเนาะ เรามีความรู้ความสามารถเผยแพร่ คลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งที่ใดดีที่ไหนเด็ดเซียนไหนดีเซียนไหนเด็ด ต่อไปจะได้เป็นรูปต้นไม้ให้ท่านผู้ชมอยู่คือสมัยก่อนหาน้ำต้นไม้หาน้ำ อันนั้นอันนี้เนาะ เซียนเซียนแต่ละเซียนเนี่ยว่าเขา อ่ะ ถ้าได้ตัวหนึ่งเจ๋งๆอ่ะดีเด้อเนาะ เจ๊แดงเบิ่งเบิ่งคลิป ไปไหว้ปู่ศิลาเนาะ ไปไหว้ปู่ศิลาสิริจันโท ผู้เพิ่นมีอั่น ญาณทิพย์ผู้เพิ่นมีนั่นบารมีสูงเนาะค่ะเนาะ คำเว้าคำจาแล้วก็คำเว้าของเพิ่นศักดิ์สิทธิ์สาธุเด้อปู่เด้อขอให้ผู้ข้าสุขภาพแข็งแรง ตลอดชั่วอายุขัยอย่าได้เจ็บอย่าไข้เถิดปู่เอ้ยบุญมีวาสนามีก็อย่าเจ็บอย่าป่วยถึงคราวสิไปก็ให้มันไปโลดเนาะ อ่ะตระกูลของเจ๊แดงนี่นอนตายนั่งตายเบิดซุคนพอนะพอนะ เออแต่ว่าญาติทั้งแม่นี่ป่วยแต่ว่าญาติทั้งพ่อนี่ส่วนมากนี่ปู่ก็นอนตาย น้องพ่อก็นอนเสีย พ่อน่ะก็นะลุกขึ้นมาล้างหน้าแล้วมานั่งอยู่โต๊ะก็ตกโต๊ะหัวใจวาย ทุกคนเนาะค่ะเจ๊แดงก็ผ่าหัวใจมาสองรอบน้องชายก็เป็นหัวใจโตหัวใจรั่วหัวใจล้มเหลว วูบคือกันค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้ผ่าความแต่กี้ความบ่ทันสมัยความบ่มีเงินมีทองความบ่มีความรู้ เนาะค่ะคือบ่มีความรู้บ่มีเงินมีทองดอกทุกมื้อบ่มีเงินมีทองก็ไปได้แต่กี้บ่มีความรู้บ่มีบัตรสามสิบบาทเนาะ ก็ไปบ่ได้เออจนยากจนความรู้เรื่องการแพทย์ก็บ่มี ปล่อยให้บ่ได้ไปผ่าบ่ได้ไปรักษารักษาแต่นำคลินิก เนาะชั่วคราว ต่อมาก็ เพิ่นบ่ได้ผ่าเพิ่นก็เลยวูบไป ต่อมาเจ๊แดงได้ผ่าผ่าสองรอบถ้าบ่ได้ผ่านี่ก็สิวูบไปคือกันเนาะ แต่ก็ขอให้อายุแค่ ก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะเถาะ เนาะมันทรมานค่ะ การป่วยคือการทรมาน ก็สิไปก็ไปโลดแบบคนมีบุญเนาะ ถึงอายุขัยก็ไปเลยมีบุญ ขอบารมีปู่ ให้ค้าขายดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ได้บำรุงพระพุทธศาสนาและให้ลูกหลานบริวารกินใช้ทุกผู้ทุกคนท่านผู้ชมก็ปรารถนาเอาเด้อค่ะแรงอธิษฐานของเราก็จะสำลิดผล ในด้วยแรงอธิษฐานของเฮาแล้วก็เป็นผู้มีสัตย์เนาะเป็นผู้เว้าจา ไอ้ บ่โป้ปกมดเท็จ พูดออกมาความจริงจังแล้วก็อย่าไม่ริษยาอาฆาตใคร เป็นผู้ให้และมีจิตใจ อภัยอภัยค่ะ วันนี้เราจะโกรธแต่พรุ่งนี้เราอภัยสุขใจค่ะเมื่อเราอภัยเนาะ เจ๊แดงควรอภัยให้คนหลายๆคน เนาะ เขาจะด่าเขาจะด่าทอน้อยเนื้อต่ำใจถึงถึงร้องไห้ มือรุ่นมามันทุกข์ เขาก็ต้องทำใจตักบาตรหยาดน้ำ อธิษฐานยะ อโหสิให้เขา โอ้ยมันโล่งมันสบายจังเลยค่ะท่านผู้ชมลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าคนด่าให้เฮาเครียดแค้นแสนสาหัสนี่ได้ร้องห่มร้องไห้นี่เจ๊แดงเคยถูกมา สองสาม ครั้งนะต้องอันอัน ไอ้ อภัยให้เขาถึงสองครั้งสามครั้ง ก็สบายใจสบายใจเฮาก็ คบเขาได้อย่างสบายใจเออเขามาอยู่กับเราเราก็อภัยให้แล้วก็ให้เงินให้ทองเขาไปนี่มันก็ความสุขของเฮานี่ คือการละบ่เจ็บใจพยาบาทเขาเนาะบุญกุศลของเฮาก็สิมีมาตรงนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บุญกุศลของเจ๊แดงก็จะมีมาชอบช่วยเหลือคนน่ะ ทำงานสายไหนชอบดึงคนเข้าไปงานร่วมงานไป หางานให้เขาทุกอย่างเนาะค่ะชอบช่วยเหลือคน ช่วยช่วยเหลือทุกคนที่ยื่นมือเข้ามาหา เนาะ ก็ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ชอบช่วยชอบเหลือชอบแนะนำชอบสอนคนในทางที่ดีนะนะเขาไม่มีความรู้ก็สอนให้เขามีความรู้ทุกอย่างบ่ว่างานด้านการเป็น แม่บ้าน มีความรู้พร้อมเด้แม่บ้านนะค่ะท่านผู้ชมอย่างนั้นก็ไปทำความสะอาดตึกใหญ่ๆหรือว่า ห้องผู้บริหารใหญ่ๆไม่ได้เนาะ จำบ้านนอกเข้าเข้าไปนี่เฮ็ดหยังบ่เป็นนี่ ก็สอนแต่เราไปทำงานด้านสายอาชีพดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราก็เรียนรู้แล้วมาสอนคนอื่นวิธีฟิตชักชันเฮ็ดจั่งใดวิธีสอดจั่งใดวิธีทำแผลจั่งใดเราก็ต้องสอนเขาวิธีป้อนข้าวใส่เสื้อผ้าคนแก่เวลาใส่แพมเพิร์สคนแก่เราสิเฮ็ดจั่งใดเราก็สอนเขาไปเนาะ สอนเขานี่คือได้บุญได้กุศลเราไปเลี้ยงผู้เฒ่าหวังได้ โอ้ยยังนึกถึงบุญคุณทุกบ้านทุกหลัง เพิ่นให้พรเฮาไปบ้านหลังใดเพิ่นคนแก่ที่เฮาเลี้ยงเพิ่นก็ให้พรเฮา ซาบซึ้งค่ะ เพิ่นก็บ่ตาเสียชีวิตไปแล้วแต่ละคนเนาะแต่ว่าคำที่เพิ่นอวยพรให้เฮาน่ะ มันยังอยู่ในใจเฮาอยู่ เนาะทุกบ้านทุกหลังเนาะคนแก่ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ก็ได้บุญกุศลมาจากตรงนี้แหละ คนแก่อวยพรให้เฮาเฮาไปอยู่บ้านหลังใดเพิ่นก็อวยพรให้ ก็เป็นที่ดีเนาะจิตใจก็ชุ่มฉ่ำแล้วก็สามารถหล่อหลอมให้เราคิดดีทำดีได้ค่ะ เอาท่านผู้ชม เว้ามากเบิ่งตัวเลขก็เบิ่งแล้วเว้าจากะแล้วไผสิฟังผู้ใดเป็นมีบุญหยังสิได้มาฟังเจ๊แดงณตรงนี้เนาะก็นำไปคิดพิจารณา นำไปใส่ตัวเองได้เนาะเป็นวิทยาทานการให้ธรรมะแก่คนอื่นได้บุญมากการให้ไอ้อิหยัง กับผู้อื่นนี่ได้บุญถ้าเขาเก็บไปทำนี่เข้าแห่งใดนิสงส์ถ้าพ้นฟังน้อมจิตน้อมใจทำตามเออจะพยายามทำตามคือเจ๊แดงบอกเขาก็สิได้บุญได้กุศลอีกไปอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะทีนี้จิตใจเราก็จะไม่หยาบกระด้างรับเข้ามาเนาะบ่หยาบกระด้างใจเฮาก็มีสุขเท่านั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะกับคลิปหวย ของคนสกุลจันทร์พร้อมตัวเลขที่ไม่มาเนาะค่ะพร้อมที่เจ้ารับกินนะเพิ่นบ่ให้เว้า เดี๋ยวจะไปเว้าในว่า หวยที่ในคลิปนั้นว่า จะ ในคลิปนั้นว่าหวยที่ไม่มา เอ่อหวยที่ไม่น่าลงทุนนี้ประมาณนี้แหละเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเฝ้าอัดคลิปตรงคนสกุลจันทร์กับหวยที่ไม่มาเนาะค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณทุกท่านที่ได้ฟังจนจบค่ะ